Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเค สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel ที่เคยนะวันนี้เรามากับ spell หัวร้อนนะครับเพิ่ง buff มาใหม่ก็ต้องลองสักหน่อยครับโอเมนครับซัดเลยซัดเลย ไม่สู้ ไม่สู้ แล้วก็วันนี้นะครับ Arcane Whisper ทำให้ spell หัวร้อนเนี่ย ปกติมันจะ cooldown อยู่ที่หนึ่งนาทีนะเพื่อนๆอันนี้มันอยู่ cooldown ประมาณที่สี่สิบกว่าวิเออ โคตรเฟี้ยวลดไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอา คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ ว่าข้ามีพลังแฝงนกกระจิบปิ๊บปิ๊บ มาดิ มาดิ อืม เอาว่าเอาอย่างเรื่อง เราก็มาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆชอบสายนี้กันหรือเปล่านะครับ โดยหัวร้อนด้วย เดี๋ยว item ก็อาจจะเป็น อิฟิคลอเอาเป็นกรงเล็บแล้วกันนะครับกรงกรงเล็บ โอ้โหพูดโคตรยาก กรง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 เลย ที่ไหนครับเนี่ยสี่แล้วด้วย หรือว่า นั่นนะ ใช่เลยกระกดหัวร้อนนี่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดวิ เมื่อกี้เลือบตาไปเห็นแล้ว ลดมาประมาณเก้าวินะเพื่อนๆ โคตรเฟี้ยว เอาแล้วโดนยกครับ เหมือนอ้อยจะโหนไปเจอแล้วโดนยกครับ โคตรสวย มาดักอยู่พุ่มนะ จริงๆน่าจะเป็นผมเนี่ย จริงๆมันน่าจะเป็นผมนะครับ ที่เดินขึ้นไปเติมด้านบนแล้วไปเอามังกรใช่ไหม แต่ว่าในเกมนี้ครับ เราจะมาเทสพลังแฝงนี้รัวๆครับ ในตัวแลน ไป ไป กับ skin ความร็อกนะครับ แต่ถ้ามีความรักความรักก็ไม่ลดลงนะครับผม บอกเลยว่ามีความลดลง ลดลงเลย คนตีไว้ยี่สิบหกนะครับ เออช่วยตีเอาเส้นเขาหน่อย โอเคแล้วเดินปวดเลยครับ เดี๋ยวเอ๊ะทำอะไรอยู่อ่ะตีมาฟ้า อืมกระแทกลมไปหนึ่งทีครับเคน กิ้งก่ากิ้งเกือเมื่อกี้ไปเติมเพื่อนด้วยเอาไหมล่ะ ลองรับยกหน่อยแล้ว สารท้ายเลยครับกดยาแล้วขอขอดูก่อนเพื่อนขอขอขอร้อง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  โอ้โห โดนบีแจนไปครับแล้วก็นายจะไปเรียบ สะบัดเปิดแต่ว่าโดนสตันมาเติมด้วยนาคอสแล้วเก็บ triple kill ไว้ได้ครับคลิกซี่ รอดักรอดักเผื่อมีคนที่อยู่คลิป กลางไม่โผล่แสดงว่าอยู่แหละไอ้โดดมาแล้วขอญาตนะครับมาพอดีเลยหัวร้อนแล้วปล่อยรถแบบซึมๆปล่อยรถแบบ ซึมๆ
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ่าเฮีย ตัดเวฟเลยครับ โอ้นะเขาอยู่ แต่ไม่ค่อยหวั่นเท่าไหร่ครับอืมตัวเราถ้าเงินไม่นำเงินฝั่งเขาไม่นำมากนะแต่ว่าถอยมาก่อนดีกว่าเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ อย่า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 เพื่อไอเต้ โอ้ขยันมาเติมกันจริงๆเลย carry มาอยู่ด้านบนมึงลงมาด้านล่างได้ยังไงวะเพื่อน ตาย อ่ะเราย้ายมาที่ด้านบนกันบ้างครับด้านบนป้อมแตก เพื่อนบอกว่าสลับเลยเดี๋ยวกูซัดป้อมล่างให้เอ๊นี่ครับอีพีคลอมาแล้วเดี๋ยวก็ดิเป็นเชื้อหน่อยแล้วกันนะรู้สึกว่าตัวบาง เออ spell นี้รู้สึกว่าตัวบางมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกความรู้สึกแล้วกันว่ากับ spell Weak Flicker นะครับ หลังเล่น spell นี้เสร็จจบในเกมนี้ มาแน่แม่จ๋า โอ้สไลด์แบบนี้ด้วย โดนอีกครับหัวร้อนกดตีตีกระชากกระชากวิญญาณกระชากวิญญาณอย่าเพื่อนขอร้องอย่าปล่อยรถ รู้ว่ารถได้มันแรงแต่เราไม่เอาโอเค ไปเจอเคแล้วเราหิวคลิปไงเราค่อยกลับ เฮ้ยหิวคลิปไปก่อน โอเคครับ ดีเมดิเชอร์ต่อใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถึงมา test รัวๆครับ นี่ Arcane Whisper เออนี่ พลังแฝงนี่เลยลด spell ลงนะจ๊ะ ดักนี้ดักนี้คิกซี่โดนกู มาอย่าบอกว่าเดินอ้อม ชี้ให้แล้ว มาเดินอ้อมออมไปกับพี่แจนแต่ว่าขอซัดแล้วกันนะครับตรงนี้ อายิเพื่อนฟาร์ม เพื่อนบวกนายมาฟาร์มไม่ไปบวกกับเพื่อนล่ะ ดักสุดแล้วเล่นโอเมน เปลี่ยนรองเท้าทันทีครับ เดี๋ยวโดนซีซีแต่จริงๆก็บางมากนะ ออกก่อนสะท้อนตัวเดียวก็รับได้อยู่ แต่โดนลุมก็ไม่ไหวครับ แต่ลองมาดูว่าเรามีดิมิเชอร์แล้ว จะไหวกับสองลุมหนึ่งหรือเปล่าครับ ฮาเดฮาเด โตโดโอ้โหต้องมีทารอนครับ เราไปออกอีฟิคอร์อีฟิคอร์มันเน้นเฉพาะตัวบาง ทารอนก็ตีเข้าเดี๋ยวขอลองว่ะโอ้เพื่อนเพื่อนโอ้อีกแล้ว สามไม่ไหว ไม่ไหวไม่อะ เนี่ยขยันนะขยันเติม ขยันนะดักมั่ง ดักต่อครับ มาแต่งใครนะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องดักครับ อันนี้ไปเลย ตาย ตายสิพี่ชาย ไปกลับก็ได้ คนหัวร้อนมาเอาซัดดิครับ ซัดดิครับ ซัดดิครับ ผมจะพูดในความเป็นจริงเลยเมื่อกี้ นาคอสมันค่อนข้างโลอยู่แล้วแต่ว่าบีเจเนี่ยแรงมากนะครับ เออ แต่ว่าเมื่อกี้มีแค่ รอกดเฉยๆดิมันเชอร์ก็ยังไม่ได้มาเดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีครับ เป็นสาย damage ล้วนดีไหมเห็นเพื่อนขอเข้ามานานเลยครับสำหรับโอเมนสาย damage จัดไปดีกว่าเอานี่อาร์มต่อครับ ได้เอ่อหรือว่า ถ้าเป็นสาย damage เหรอ นี่ทารอน Broken Spear ทารอน มาตี true damage ตีกายภาพด้วย Broken Spear ด้วยครับมาเอาให้หมดสายดามง damage ซัดป้อมเลยดิมาหนึ่งหนึ่ง ลากมาแล้วตรงนี้ อืมจางๆกดสองเข้ามากัน damage ก่อน กดหมด กูกดสุด แล้วกูกดสุดหัวร้อน ตีมิเชอร์หัวร้อนหัวสามครับคราวนี้ มีกดสุดแล้วกดหมด skill สองตีมิเชอร์หัวร้อนนะครับ ไม่คิดว่าจะมาสามแต่ว่าเพื่อนเราไปช่วยด้วยนะครับ ถ้าเราคนเดียวอาจจะไม่ไหว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่เห็นนะเมื่อกี้คลิปไม่น่าเห็นเราทัน เฮ้ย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  นาคอนยังไม่รู้เลยเฮ้ย โปเปล่าโอ้โหโดนเปิดก่อนแบบนี้ ผิดคาดไม่ไงเกี่ยวเลย เซอร์ไพรส์ ตัดไปทีไม่ต้องสงสัยครับทีเอ้า กูสวรรค์ อืมกดจับถึงแล้วกดหัวร้อนมันสวนไง ใครมันจะหนีแต่ว่าโตโร่เราไม่เอาครับ จริงๆมันก็ไหวเนี่ย แต่ว่ากลัวตัวตัวหลังมาเติมเออพวกนาคอสยังอยู่ไฮยาเตะยังอยู่เนี่ย เอา Dark Slayer ไปเขาโซนอยู่ไงแชมแรม นี่ครับมีอัตรา critical ด้วย rune ตีไวยี่สิบหก มี Broken Spear มี Talon แล้วมี Epic Call เพิ่มอัตรา critical เข้ามาอีกครับ และนี่คือ โอเมนสายแรง สาย damage ล้วน ชี้ท้ายเอาไว้กันหน่อยแล้วกันนะครับก็อยู่ในโหมดโจมตีเหมือนกันอ่าก็จะเป็นเคียวนะครับ โจมตี ในวิหนึ่งก็น่าจะซัดได้อยู่วิหนึ่งสำหรับโอเมนก็คุ้มค่าครับ คราวนี้ไม่ต้องแอบเมื่อกี้หมหมามองเห็น ดึงมาหน่อยครับ skill หนึ่งแรงครับสาย damage นะ มันเรามันก็แรงแต่เรามันจะบาง ตัวเรามันจะบางมาก แล้วโหนไปสองเลยอ่ะโอ้ย มาดิขังกดหัวร้อน ซัดซัด ติเคียว สวนซัด อ๋อ ยังไงสิโอ้โห หัวทิ่มกำแพงอีกแล้วเคน เคนบอกหัวทิ่มกำแพงกันลาก่อนเพื่อน มาต่อที่กาลีกาลีกาพือแอนซิโนไดเตกาโบกาโบกาโบแล้วโดนไปสามสับโอ้โห ulti แบบนี้เหมือนเห็นในที่ ติ๊กต็อก นะครับชัดๆเลย ulti ผิดนะ และเป็นอีกครั้งครับกับภาพเดิมๆ Defeat มาเมื่อกี้ จากเกมนะครับผม ตัวมันค่อนข้างบางเอารอมาผมคิดว่า ถ้าจะไต่แรงแบบไม่คอนเทนต์ เอาวีคมากับฟิกเกอร์ดูดีกว่าเออ แล้วมันก็โอเคแหละ แต่ผมคิดว่าสองรุมหนึ่งอ่ะ วีคสบายๆเลยสองรุมหนึ่งวีคสบายๆครับกับรอมันรู้สึกว่ายังยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเออก็มันปั๊มมาผมคิดว่ากับโอเมนยังไม่ใช่วีคกับฟิกเกอร์ดีกว่าครับผมถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม